ครับสวัสดีครับอยู่กับผมสร้างยินคือเก่าสวนมะพร้าวครับหลังฝนตกใหม่ๆบรรยากาศกะสีอึมครึมเนี่ยจังหน่อยนะครับไปวันนี้สร้างยินสิพาไปตามเบิ่งทุเรียนครับ ทุเรียนหลังจากได้สองเดือนครับเดือนแรกปลูกปลูกเดือนแรกตายครับ เหมือนจะตายแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งทุเรียนทุเรียนทุ่งนาครับทุเรียนสวนมะพร้าวเฮาไปไปแต่เป็นเบิ่งครับผมไปเลยครับไปตามเบิงบักทุเรียนเฮาบักทุเรียนสวนมะพร้าวปลูกทุเรียนในสวนมะพร้าวนะครับเอ้ยโมเมนทุเรียนพี่น้อง <laughs> มันมาตัวนั้นสิตายแล้วล่ะครับแต่ว่าระยะอ่าไปเอาเพิ่นเอาฮอร์โมนนี่มาฉีดเพิ่นปงขึ้นใหม่อยู่เด้พี่น้องปงยอดอยู่แต่ว่าก็ตามเบิงครับไปเบิงนะครับผมธิดากับปงแน่อยู่ นี่ตายแล้วครับยอดมันตายแล้วเด้ต้นนี้ยอดมันสีอยู่สูงเติบครับปีตายลงนะครับแต่ปงเพิ่นแตกขึ้นใหม่นะครับนี่แตกมาใหม่นะครับผมเอาเบิ้งว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับก็ลองยาหลายๆตัวครับอันนี้บ่ทันได้ยอดยอดยังปกติครับแต่ว่าปงปงแทงยอดแล้วนะครับแทงยอดขึ้นด้วยยาตัวใหม่ของเรานะครับกำลังแทงครับมีแทงไม้เบิร์ดครับนี่แน่นอนของเพื่อนอยู่ยาเพื่อนอ่าไปตามดูให้ครบทั้งเก้าต้นนะครับตอนนี้ก็ปลูกโบราณก็ปลูกเก้าต้นลองเบิ่งเพื่อนว่าปลูกบ่ได้เขาก็ลองเบิ่งตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ต้นนึงครับต้นนี้ยังใบเขียวนะครับแต่ว่าก็มีแมงกินอยู่ยังบ่ทันได้แทงยอดนะครับส่วนต้นนี้นะครับสูงขึ้นจากเดิมประมาณสิบเซนครับครับน่าจะนี่แหละยอดเก่าเพิ่นนะครับแทงขึ้นมานะครับจากเดือนแรกเหลืองจะตายแล้วครับแต่ว่าเขาเดือนที่สอง <coughs> เดือนที่สองนี่เพิ่นแนะนำให้ฉีดยาอีกตัวหนึ่งนะครับเดือนแรกปลูกบ่ได้ใส่หยังครับงามไหมครับนี่เป็นไงครับต้นนี้จากเขาจะตายครับจากต้นพูนครับต้นนั้นงามกูมูต้นนี้เขาจะตายนะครับปลูกเดือนแรกต้นนั้นงามแต่ว่ากลางเดือนที่สองเพิ่นเพิ่นปลายปลายตายหากเน่านะครับต้นนี้ปลูกไม่ไม่ที่ตายครับแต่ว่าตอนนี้โอ้ยแทงยอดพี่น้องของเขาก็ดีเนี่ยอยู่เด้ครับเอา หนึ่งเดือนแทงยอด แต่ว่าผมว่าจะแทงอะไรนะแต่ว่าก็โอ้อยู่เด้ เห็นเนี่ยนี่ก็ เห็นเนี่ยนี่ก็คือคืออยู่ว่า สิรอดบ่ <laughs> มา มาเบิ่งกันครับแทงแทงยอดแทบทุกต้นเลยครับตอนเนี้ย นะครับแต่ว่ากับบ่รู้แต่ว่าใบใบบ่เขียวปานใดนะครับ ก็ลองเบิ่งปลูกเล่นๆหัวเบิ่งครับผม ใครก็ปล่อยพื้นที่ว่างเปล่านะครับ โต ก็ดี ไม่โตก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าพืชเฮาที่เฮา ต้องการหลักๆก็คือมะพร้าวนะครับเนาะอันนี้เฮาเสริมเบิ่ง อันนี้ก็แท่งยอดอยู่ครับ ทุเรียน เก่าต้นสิบสิบเอ็ดต้น ส่วนเพิ่นนี่งามครับ งามสม่ำเสมออยู่ ตั้งแต่มือปลูกฮอดตอนนี้ยังบ่นี่เหลืองก็แท่งยอดเรื่อยๆครับ น่าจะสิบ สิบเส้นใดครับจากนี้ขึ้นมานะครับก็คือหนึ่งสิบเส้นใด สองเดือนครับ สองเดือนนะ โอเคครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมช่างอินนะครับ เสริมด้วยบักทุเรียนนะครับ <laughs>